สวัสดีครับผมสวัสดีทุกท่านเลยนะครับคลิปนี้ก็เจอกันกับแนวทางหุ้นนิเคอิเช้าบ่ายปกตินะครับวันที่ สิบเก้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับพี่ๆแนวทางเมื่อวานนี้นะครับในรอบเช้าเนี่ย มาสายลูดนะครับพี่ๆเนาะเจาะ เจาะนี่แปดหนึ่งนะครับพี่ๆเจาะแปดหนึ่งเนาะเข้ามาแปดศูนย์นะครับ เสียดายหนึ่งไปอยู่ข้างหน้านะครับผมเนาะ เนี่ย ผลที่ออกเนาะรอบเช้าหนึ่งแปดศูนย์ศูนย์หกนะครับเนี่ยแปดหนึ่งเน้นอยู่นะครับ เสียดายเนาะ ก็ใครรูดที่แปดเข้าไปที่แปดศูนย์นะครับมาแค่สายรูด ส่วนในรอบบ่ายให้สองกับเจ็ดผลที่ออกห้าหนึ่งห้าสี่หนึ่งอันนี้หลุดไปนะครับ แนวทางเนาะเมื่อวานนี้ก็จะประมาณนี้นะครับ ส่วนวันนี้วันที่สิบเก้านะครับก็ขอให้ทุกท่านเฮงๆปังๆนะครับท่านใดที่เข้ามาติดตาม รับชมแนวทางนะครับ ในรอบเช้านะครับพี่ๆผมให้ไปที่เลขศูนย์กับเลขสอง รูดที่สองนะครับ สองห้า สองหก สองแปด ศูนย์ห้า ศูนย์หก ศูนย์แปด สามตัวนะครับพี่ๆผมให้ไปที่ศูนย์ สองแปด สองแปด สองหก ศูนย์ห้านะครับ ส่วนแนวทางนะครับผมในรอบ รอบบ่ายนะครับเนาะก็จะเป็นใน หุ้นนิเคอิเช้าบ่ายปกติเนาะรอบบ่าย รอบบ่ายนี้ผมให้ไปที่ เลขสามกับเลขสี่ รูดที่สี่ สี่ศูนย์ สี่หก สี่แปด ห้าศูนย์ ห้าหก ห้าเจ็ดนะครับ สามตัวให้ไปที่ห้าสี่ แปดนะครับ นะครับผมก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับแนวทางหุ้นนิเคอิเช้าบ่ายปกตินะครับวันที่ สิบเก้า นะครับมิถุนายมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับก็ขอให้เพื่อนๆพี่ๆ ทุกท่านนะครับโชคดีนะครับสวัสดีครับ